โอเคนะครับ ส่งงานแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับ Toyota Revo Cab นะครับ เครื่องเสียงมือ 2 สภาพมือ 1 ชุดนี้ 20,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผู้โชคดีออกเป็น FC พิษณุโลกนะฮะ ชุดนี้มีมาไม่บ่อยฮะ มาดูที่แผงหลังก่อนเลยครับ 8 6 4 4 นะครับ วงเล็กวอร์มไว้ วงใหญ่ไอ้บูฮะ ไปกันอย่างรวดเร็วเลย 8 6 4 4 ฮะ ขับด้วย Power Amp VR Pro 419 ตัวนี้ฮะ สำรองไฟด้วย Capa KX 1 ล้านไมโครฮะ ของใหม่เลยตัวนี้ฮะ อันนี้ฮะ VR Pro ตัวใหญ่ทำหน้าที่ขับ sub 10 นิ้วนะฮะ เป็น 10 นิ้ว 156 โครงหล่อแม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับ แบบนี้ฮะ มาดูใกล้ๆนะฮะ แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ สภาพนี้โอ้โห กริบเลยกริบเลย งานสวยเสียงดีอีกแล้วครับ แผงประตูใหม่ทั้งชุดเลยนะฮะ อันนี้เราแถมให้นะแผงประตูใหม่ ลำโพงใหม่ทุกชุดเลยนะฮะ แบบนี้ฮะ6 นิ้ว 6 นิ้ว 4 นิ้ว 4 นิ้วครับ เรียกว่า 6 6 4 4 แผงประตูครึ่งท่อนนะครับ วงเล็กวอร์มไว้ วงใหญ่ไอ้บูอีกแล้วฮะ ขับด้วย Power Amp ตัวนี้ฮะ VR Pro ตัวเก่งนะฮะ เดี๋ยวเปิดเบสให้ฟังฮะ นี่ครับแบบตึงๆกันไปฮะ เอาแบบเบาๆนะฮะ เดี๋ยวไม่งั้นไมค์แตกนะครับ เครื่องเล่นเดิมตัวรถปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย Preamp 7 band ฮะ ตู้เตี้ยนั่งสบาย รับน้ำหนักได้ถึง 700 โลฮะ การันตีโดยนะฮะ เสียงดีทุกคันนะครับน้ารับประกันหรือน้าการันตีนั่นเองนะฮะ ตู้เป็นตู้ฟาด RGB แบบเปลี่ยนสีได้นะครับ โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะไปนะฮะ ขอปิดประตูช่องแคบหน่อยครับ ปิดประตูหน่อย นี่ครับ นี่ครับ ปิดประตูแล้วสวยแบบนี้ฮะ ใครสนใจนะครับ ชุดงบประมาณราคาประหยัดเบาๆแบบนี้ฮะ inbox สอบถามน้ามาได้เลยนะครับ งานสวยเสียงดีฮะ งานเข้าสายนี่ไม่อายใครแน่นอนฮะ งานแบบนี้มีในงานแข่งขันเท่านั้นนะครับ เก็บสายด้วยกระดูกงูรัดด้วยท่อหดนะครับ ติดสติกเกอร์บอกชัดเจนแบบนี้ฮะ เราทำเป็นเจ้าแรกนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะฮะ นี่ฮะ ตอนนี้เห็นมีหลายๆร้านทำตามครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะทำได้เลยนะครับ ของน้าติดสติกเกอร์ไว้จะได้รู้ว่านี่ Power Amp ตัวที่ 1 ขับแผงประตูตัวที่ 2 ขับแผงหลังตัวที่ 3 ขับ sub bass นะครับ รัดสายด้วยกระดูกงูนะครับ เก็บงานด้วยท่อหดนะครับ เพิ่มความแข็งแรงด้วย cable tie นะฮะ Toyota Revo FC พิษณุโลกฮะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะฮะ ไม่ผิดหวังฮะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะฮะ เดินทางไกลมาตั้งแต่6โมงเช้านะฮะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮ พร้อมจะกลับบ้านแล้ว โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจ inbox สอบถามนะทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ฮะสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อน สวัสดีครับ